วิดีโอนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนากันบ้างนะครับ ซึ่งผมอาจารย์ณัฐนัณท์นะครับ จะมาสอนเกี่ยวกับ สวรรค์ของศาสนาพุทธทั้ง 7 ชั้น แล้วก็นรกนะครับของศาสนาพุทธทั้ง 8 ขุม เรามาเริ่มเรียนรู้กับสวรรค์ชั้นต่างๆของศาสนาพุทธกันนะครับ สวรรค์คือภูมิอันเป็นที่อยู่ของเทวดา เป็นโลกที่อยู่อาศัยของกายละเอียดอันเป็นทิพย์ ที่มีรัศมีสว่างไสวรอบกายตลอดเวลา หลายคนอาจเข้าใจว่ามี 7 ชั้น แต่แท้จริงแล้วมีทั้งหมด 6 ชั้น เรียกว่าจกามาพจรนะครับ ซึ่งชั้นที่ 7 เนี่ยเป็นชั้นพรหมนะครับ สวรรค์ชั้นแรกนะครับ คือสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา สวรรค์ชั้นต่ำสุดตั้งอยู่เหนือจอมเขายุคันธร ซึ่งเป็นภูเขาที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุ อยู่สูงกว่าแผ่นดินขึ้นไปเบื้องบน 3,200,326 ล้านวา คิดเป็นโยชน์ได้ 46,000 โยชน์ มีเมือง 6 เมือง มีความกว้างยาวเท่ากัน คือ 400,000 วา กำแพงล้อมรอบประกอบด้วยแก้ว 7 ประการ สูง 8,000 วา บานประตูทำด้วยแก้ว มีปราสาททองอยู่เหนือประตูทุกด้าน แผ่นดินเป็นแผ่นดินทองคำแวววาวงดงามราบเรียบเหมือนหน้ากอง เหมือนปูด้วยผ้า แก้วที่ประดับพื้นนั้นถ้าเหยียบลงไปก็อ่อนนุ่มยุบลงเล็กน้อย แล้วก็เต็มขึ้นมาเหมือนเดิมไม่ปรากฏรอยเท้าที่เหยียบ น้ำใสยิ่งกว่าแก้วมีดอกบัว 5 ชนิดบานสะพรั่ง น้ำมีกลิ่นหอมราวกับอบไว้ มีดอกไม้ต้นไม้งามเลิศ มีผลไม้รสอร่อยตลอดปี เทพยดาในสวรรค์ชั้นนี้มีอาหารทิพย์ อาหารแห้ง หายเข้าสู่ร่างกาย ไม่มีกากมูลอุจจาระปัสสาวะ ไม่เจ็บป่วย อยู่กับครอบครัวลูกเมียเป็นสุขสบาย เทพยดานั้นจะย่อตัวขยายตัวได้ตลอด รูปโฉมนงพรรณจะสดใสเป็นหนุ่มสาวอยู่ราว 16 ปีตลอด ร่างกายบริสุทธิ์สะอาดหอมอยู่ตลอดเวลาปราศจากมลทินใดๆ จาตุมหาราชิกามีเทพยดาผู้เป็นใหญ่คือพญาจตุโลกบาลปกครองเหล่าเทพยดาครุฑนาคและยักษ์ทั้งหลาย คือท้าวธตรฐทิศตะวันออก ท้าววิรูปักษ์ทิศตะวันตก ท้าววิรูปก ทิศใต้ ท้าวไพศาลทิศเหนือ ผู้เกิดเป็นเทพยดาได้ต้องกระทำบุญไว้มากพอ สวรรค์ชั้นที่สอง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นสวรรค์ชั้นที่อยู่เหนือจาตุมหาราชิกาขึ้นไปอีก 336 ล้านวา อยู่บนยอดเขาพระสุเมรุ เป็นที่อยู่ของพระอินทร์ สวรรค์ชั้นนี้มีอาณาเขตกว้าง 8 ล้านวา มีเมืองชื่อไตรตึงส์ มีประตู 1,000 ประตู มีกำแพงแก้วล้อมเมือง ทุกประตูมียอดปราสาทแก้วงดงามวิจิตรพิสดาร เวลาเปิดปิดประตูจะมีเสียงดังไพเราะราวกับดนตรี กลางนครไตรตึงส์มีไพชยนต์ปราสาทสูง 25,600,000 วา งดงามด้วยแก้วเก้าประการ เป็นที่ประทับของพระอินทร์ ทิศตะวันออกมีสวนทิพย์ชื่อนิภาวัน มีอาณาเขต 800,000 วา มีกำแพงแก้วล้อมรอบ มีปราสาทแก้วเหนือประตูทุกประตู มีอุทยานซึ่งมีสมบัติทิพย์ ต้นโสออกดอกมาก มีสระใหญ่ชื่อนันทาโบกขรณี น้ำใสเหมือนแก้วอีพานิลสีฟ้าเข้ม มีแท่นแก้วสองแท่น ชื่อนันทปริธิปาสาร และจุนนันทาปริธิปาสาร แผ่นหินแก้วมีรัศมีรุ่งเรือง เวลาจับต้องจะนุ่มราวกับแผ่นหนังเห็น ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ยังมีคำอธิบายความงามมหัศจรรย์พันลึกมาก เช่น มีสระ มีพระจุฬามณีเจดีย์ มีต้นปาริชาติ ดอกทองหลาง100 ปี ดอกจึงจะบาน ดอกที่บานมีแสงสว่างรุ่งเรือง แผ่รัศมีไปไกลถึง 800,000 วา สวรรค์ชั้นที่สามคือสวรรค์ชั้นยามา สูงขึ้นไปจากดาวดึงส์ 670 ล้านวา หรือ 84,000 โยชน์ มีปราสาทแก้วปราสาททองเป็นวิมาน กำแพงแก้วล้อมรอบ มีอุทยานแก้ว สระโบกขรณี เทวดาในชั้นนี้มีหน้าตารุ่งเรืองกายสูง 8,000 วา เป็นผู้เป็นใหญ่คือท้าวสยามเทวราช ไม่มีแสงอาทิตย์เพราะอยู่สูงมาก เทวดามองเห็นสรรพสิ่งได้ด้วยแสงรัศมีจากแก้วทั้งหลาย และรัศมีกายของเทวดาเองจะรู้ว่าเช้าหรือค่ำดูได้จากดอกไม้ทิพย์ ถ้าเห็นดอกไม้บานคือรุ่งเช้า ถ้าหุบเป็นเวลากลางคืน อายุเทพยดาในชั้นฟ้านี้ยืนถึง 200 ปีทิพย์หรือ 144 ล้านในเมืองมนุษย์ สวรรค์ชั้นที่สี่คือสวรรค์ชั้นดุสิต สูงขึ้นไปจากยามา 1,344 วา หรือ 168,000 โยชน์ มีปราสาทแก้วปราสาททองเป็นวิมานกำแพงแก้วล้อมรอบ มีความกว้างและสูงกว่าในสวรรค์ชั้นยามา มีสระสวนสนุกยิ่งใหญ่งดงามรื่นรมย์เหมือนสวรรค์ชั้นอื่นๆ ผู้เป็นใหญ่ชื่อพระสันดุสิตเทพยราช เทพยดาในชั้นนี้รู้บุญรู้ธรรม พระโพธิสัตว์ก่อนเสด็จมาเป็นพระพุทธเจ้าก็สถิตสร้างสมบารมีในชั้นฟ้านี้ อายุเทวดาในชั้นนี้ยืน 4,000 ปีทิพย์ หรือ 576 ล้านปีเมืองมนุษย์ สวรรค์ชั้นที่ห้าคือสวรรค์ชั้นนิมมานรตี สูงขึ้นไปอีก 2,688 วา หรือ 336 โยชน์ มีสิ่งอำนวยความสุขเหมือนทุกชั้น มีความงดงามยิ่งขึ้นไปอีก เทพยดาในชั้นนี้มีความสุขสมบูรณ์มาก ปรารถนาสิ่งใดจะเนรมิตได้ตามความพอใจ สวรรค์ชั้นที่หกคือสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี เป็นสวรรค์ชั้นสูงสุดประเสริฐด้วยสุขสมบัติยิ่งกว่าชั้นฟ้าทั้งหลาย หากปรารถนาสิ่งใดเช่นอาหารทิพย์ก็จะมีเทพยดาองค์อื่นคอยเนรมิตให้ทุกประการ สวรรค์ชั้นนี้มีผู้เป็นใหญ่สององค์คือ ปรนิมมิตสวัตตีเทวราชเป็นใหญ่ฝ่ายเทพยดา และพระยามาราธิราชเป็นใหญ่ฝ่ายมาร การสิ้นชีวิตของเทพยดามีสี่อย่าง 1. อายุขัยได้แก่สิ้นชีวิตตามอายุในชั้นฟ้านั้น 2. บุญญาขัยสิ้นบุญก่อนถึงกำหนดอายุขัยในชั้นฟ้านั้น 3. อาหารขัยสิ้นชีวิตเพราะสนุกจนลืมกินอาหาร 4. โกธาภละสิ้นชีวิตเพราะความโกรธซึ่งหัวใจจะกลายเป็นไฟไหม้ตนเอง ก่อนเทพยดาจะจุติสิ้นชีวิตจะมีนิมิต5ประการ 1. เห็นดอกไม้ในวิมานของตนและไม่หอม 2. ผ้าทรงดูหม่นหมอง 3. อยู่ไม่มีความสุขมีเหงื่อไคลไหลจากรักแร้ 4. อาสนะร้อนและแข็งกระด้าง 5. กายของเทพยดานั้นเหี่ยวแห้งเศร้าหมองไม่มีรัศมี ส่วนชั้นที่7นะครับจะเป็นสวรรค์ชั้นพรหมนะครับ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้ประมาณ3ระดับชั้นด้วยกัน ถัดมานะครับเราจะมาเรียนรู้นรกภูมินะครับของศาสนาพุทธทั้ง8ขุมกัน รายละเอียดของมหานรกแต่ละขุม มหานรกขุมที่หนึ่งชื่อสัญชีวมหานรก มหานรกที่ไม่มีวันตายแม้ขาดใจตายก็ต้องฟื้นชีพมารับกรรมต่อ สัญชีวมหานรกหมายถึงมหานรกที่ไม่มีวันตายนรกขุมนี้เป็นนรกขุมแรก ที่อยู่ใต้เขาตรีกูฏมีขนาดเล็กที่สุดในบรรดามหานรกทั้งหมด สัตว์นรกในขุมนี้แม้ถูกลงโทษจนตายจะฟื้นมีชีวิตรับโทษใหม่อีกเป็นอยู่ดังนี้โดยตลอด ผู้ลงโทษคือนายนิรยบาลมีมือถืออาวุธมีแสง ไล่ฆ่าฟันสัตว์นรกทั้งหลายให้ตาย ตายแล้วก็กลับเป็นขึ้นใหม่ดังนี้ สัญชีวะแปลว่าชีวิตที่เป็นขึ้นมาใหม่ ผู้ที่จะต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกขุมที่หนึ่งนี้ส่วนใหญ่ได้แก่พวกที่ชอบทำกรรมปาณาติปาตะเป็นส่วนมาก เช่นชอบบี้มดตบยุงเป็นประจำหรือฆ่ามนุษย์ด้วยกัน รวมทั้งฆ่าตัวตายด้วยเป็นส่วนมาก ผู้ที่เมื่อครั้งเกิดเป็นมนุษย์มีอำนาจมาก ใช้อำนาจนั้นเบียดเบียนบุคคลที่ต่ำกว่าตนโดยไม่เป็นธรรม หรือพวกมหาโจรที่ปล้นทำลายบ้านเมืองตลอดถึงฆ่าคนเอาทรัพย์ ชีวิตในสัญชีวมหานรก นรกขุมนี้เป็นนรกที่เมื่อใครตกลงไปแล้วจะได้รับทุกข์ทรมานอย่างสาหัส เช่นถูกนายนิรยบาลจับมัดแล้วบังคับให้นอนลงเหนือแผ่นเหล็กแดงที่ร้อนด้วยไฟนรก ถูกฟันด้วยดาบนรกอันคมกล้าจนร่างกายขาดเป็นท่อนๆ ถูกเฉือนเนื้อจนหมดร่างกาย เหลือแต่เพียงโครงกระดูก เมื่อสิ้นใจตายจะมีลมกรรมพัดมา ต้องกายให้กลับฟื้นขึ้นมาอีกแล้วก็รับทุกข์ทรมานจากนายนิรยบาลเหมือนเช่นเดิม โดยมีอายุขัยของสัญชีวมหานรกเท่ากับ 500 ปีนรก 1 วันในมหานรกขุมนี้ เมื่อเทียบกับเวลาในมนุษย์โลกแล้วเท่ากับ 9 ล้านปีของมนุษย์โลก ถ้า 500 ปีนรกก็เท่ากับ 1,620 1,620,000 ล้านปีในเมืองมนุษย์ มหานรกขุมที่สอง กาลสุตตมหานรก สัตว์นรกที่เกิดในมหานรกขุมที่สองนี้มาจากพวกผิดศีลข้อที่สอง กาสุตตมหานรก หมายถึงมหานรกด้ายดำ นรกขุมนี้เป็นนรกขุมที่สอง อยู่ถัดลงมาจากขุมสัญชีวมหานรก ระยะเวลาในการอยู่ในนรกขุมที่2คือ 12,960,000 ล้านปีในเมืองมนุษย์นะครับ ก็เรียกได้ว่ารอจนโลกแตกสลายเลยครับถึงจะได้ออกจากนรก มหานรกขุมที่3สังคาขมหานรก สัตว์นรกต้องไปมหานรกขุมที่3จากกรรมที่ผิดศีลข้อ3ระยะเวลาในการอยู่ในมหานรกขุมที่3คือ 103,680,000 ล้านปีในเมืองมนุษย์ มหานรกขุมที่4โลลุวะมหานรก เต็มไปด้วยเสียงร้องครวญครางของสัตว์นรกที่กระทำผิดศีลข้อ4มีระยะเวลาในการอยู่ใน มหานรกขุมที่4 829,440,000 ล้านปีในเมืองมนุษย์ มหานรกขุมที่5มหาโลลุวมหานรก เป็นสถานที่สำหรับผู้ที่ชอบดื่มสุราเสพยาเสพติด ระยะเวลาในการอยู่ในมหานรกขุมที่5คือ 6,635,520,000 ล้านปีในเมืองมนุษย์ มหานรกขุมที่6ตาปะนมะ ปา ตาปนะมหานรก มหานรกขุมที่6เป็นสถานที่ของพวกที่ชอบเล่นการพนัน ระยะเวลาที่คนที่ตกลงไปต้องอยู่คือ 53,084,160,000 ล้านปีในเมืองมนุษย์ มหานรกขุมที่7มหาตาปนะมหานรก สำหรับผู้ที่ชอบเที่ยวกลางคืนเข้าผับเข้าบาร์มัวเมาในอบายมุข โดยมีอายุขัยของมหาตาปนะมหานรกมีอายุประมาณครึ่งอันตรกัป ส่วนมหานรกขุมสุดท้ายขุมที่8คืออเวจีมหานรก เป็นที่สำหรับพวกที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำสงฆ์ให้แตกกัน มีอายุยาวนานกว่านรกขุมอื่นๆโดยมีอายุขัยของสัตว์นรกขุมนี้ประมาณ1อันตรกัป อันนี้ก็เป็นมหานรกทั้ง 8 ขุมของศาสนาพุทธนะครับ และก็สวรรค์ทั้ง 7 ชั้นนะครับของศาสนาพุทธ วิดีโอนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เกี่ยวกับสวรรค์ทั้ง 7 ชั้น และก็นรกมหานรกทั้ง 8 ขุม ก็นรกนะครับ การที่เราลงไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขุมที่ 1 ถึงขุมที่ 8 เนี่ย ระยะเวลานะครับของนรกเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยในแต่ละขุมเท่ากับเวลาของโลกแตกสลายเลยนะครับ ก็นับได้ว่าถ้าตกลงไปเนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสได้ออกมาอีกเลยนะครับ อันนี้ก็พยายามทำบุญกุศลกันเยอะๆวิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ